ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะกับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสามนะฮะเดือนสิงหานะครับเรื่องอะไรที่ต้องเจอครับในสัปดาห์นี้บ้างนะฮะไม่ธรรมดาครับสัปดาห์นี้เอาเรื่องกันนะฮะหลายเรื่องนะครับและแถมหลายๆวันด้วยครับที่ ต้องเจอในสัปดาห์นี้ครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของงานนะฮะ สัปดาห์นี้งานไม่ราบรื่นนะฮะ มีการติดขัดนะครับมีอุปสรรคเยอะเลยนะครับปกติมันก็มีอุปสรรคตามตามทั่วไปนะฮะ แต่อันนี้มากกว่าเดิมนะครับระมัดระวังนะฮะถ้าใครที่ มีศัตรูในที่ทำงานนะฮะเขาอาจจะแทงข้างหลังนะฮะขัดแข้งขัดขาขัดคอนะฮะหรือว่า เจอปัญหาเรื่องคนนะครับในสัปดาห์นี้พอสมควรเลยใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะครับวุ่นวายเยอะนะฮะมากด้วยและแถมมันจะมี งานแทรกงานด่วนเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานหรือว่า ผลของการทำงานก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้านะครับท่านยังเมตตาหรือว่าท่านยังช่วยเหลือนะครับรวมถึงมีโอกาสจะได้ งานพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยครับเพราะว่างานในช่วงสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะมี อะไรให้ทำเยอะมากนะครับแล้วมีเวลาหรือว่าต้องใช้เวลานะครับในการจัดการงานแต่ละอย่างที่เข้ามาเยอะมากนะครับฉะนั้นเวลาส่วนตัวจะน้อยลงคุณพยายามเต็มที่กับงานหน่อยนะครับเพราะว่าระยะนี้นะครับมันจะมีเหตุด่วนเหตุ เปลี่ยนแปลงนะครับอะไรที่ที่เราแบบชัวร์มันจะไม่ชัวร์ครับเห็นไหมฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะวันนี้นะครับเรื่องที่สองนะฮะคือเรื่องของเงินทองนะครับก็ยังดีหน่อยนะฮะมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับมีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจแล้วก็อยากได้อะไรเป็นพิเศษนะฮะก็จะสำเร็จนะครับในช่วงนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองพอจะคาดหวังได้ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายยังทำกำไรได้ดีดวงเกี่ยวกับอารมณ์ช่วงนี้แปรปรวนมากนะครับ ระมัดระวังอารมณ์นะฮะ ระยะนี้คำพูดวาจาแรงสังเกตดีๆฮะพูดสัปดาห์นี้ พูดอะไรแล้วคนเข้าใจผิดหรือว่าพูดแล้ว รู้สึกว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองปากมันเรียกไวเกินนะฮะฉะนั้นต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งมันจะมีเหตุให้ขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับคนใกล้ตัวได้ง่ายรวมถึงช่วงนี้ตาขวางนะฮะเดินมองใครแบบตาขวางไม่รู้นอนไม่พอหรือเปล่านะครับฉะนั้นโอกาสที่จะปะทะคารมหรือว่าเป็นช่วงที่ขี้รำคาญในสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกก็รู้สึกรำคาญใครบางคนแล้วนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะค่อยๆแก้ไปที่เรื่องอะไรที่เราทำได้ก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้ก็ไว้ก่อนนะครับ แต่เงินทองยังหมุนได้แล้วก็มีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจด้วยนะครับ แล้วก็มีดวงต้องใช้เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะค่อนข้างเยอะเลยแหละนะฮะมากกว่าที่คาดคิดไว้แต่ยังพอจะหมุนเงินได้นะครับ ระยะนี้แบบเบื่อๆอยากๆเรื่องความรักนะฮะ มันเป็นสัปดาห์ที่ มันเหมือนกับ ถ้าเราอยากเจอนะฮะเดี๋ยวไปหาเองหรือว่าเดี๋ยวพบเจอเองนะฮะแต่ถ้าไม่อยากเจอนะมันก็แบบไม่อยากมาใกล้เลยนะฮะมันเป็นช่วงนี้แบบอารมณ์แบบขี้รำคาญนะฮะฉะนั้นอารมณ์แปรปรวนระมัดระวังดีๆนะฮะ ใครที่อยู่ในเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งนะฮะก็ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะกับคนในครอบครัวหรือกับแฟนนะครับอารมณ์แปลกๆนะดูดีๆนะฮะถ้าคุณใจเย็นแล้วก็พยายามมองก้าวข้ามผ่านแล้วก็เอออารมณ์มารวยหรือเมตตานะฮะโอ้โหสัปดาห์นี้ มันจะแทบไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าหลายอย่างมันจะมายั่วอารมณ์เราเป็นหลักนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับมันมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะฮะหรือว่าป่วยไข้ไม่สบาย ดูแลร่างกายดีๆครับไม่ค่อยจะสบายเนื้อสบายตัวนะฮะแต่ก็ไม่มีปัญหาเลยที่มันน่ากลัวแต่บอกให้ฟังว่าโอเคนะช่วงนี้ ระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะโอเคครับต่อมาเรื่องของแต่ระวังโรคประจำตัวนะฮะใครที่มีโรคประจำตัวใครเป็นภูมิแพ้ใครเป็นอะไรก็ตามนี่ก็ดูแลเป็นพิเศษครับมันเป็นช่วงสัปดาห์ที่ร่างกายไม่เต็มร้อยนะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันแก้ไขและอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานนะฮะดูดีๆครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะในช่วงนี้ข้อดีนะฮะก็ยังเป็นปากเป็นเอกเลขเป็นโทถ้าจำเป็นต้องคุยเจรจาต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ดวงยังได้อยู่นะ วาจาผลประโยชน์ช่วงนี้นะฮะคุยอะไรก็ยังพอได้กำไรหรือว่าพอจะแก้ปัญหาด้วยปากด้วยตัวเองได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะเรื่องต่อมาครับในช่วงนี้ฮะมุมดาวมันเป็นช่วงที่ จะบอกว่าเรื่องของโชคฟลุกนะฮะมันมีโชคฟลุกนะครับอ่าอันนี้น่าจะสนใจหน่อยอย่าเพิ่งมองว่าเป็นลอตเตอรี่นะฮะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เล่น แต่ว่าจะเป็นโชคเรื่องของการค้าขายได้กำไรพิเศษจังเลย มีคนมอบของขวัญของรางวัลหรือของอะไรพิเศษให้ หรือว่ามีข่าวดีในงานที่คุณรอคอยหรือว่าทำอะไรก็ตามอยู่ๆมันก็เออสำเร็จได้นะฮะทำให้เราใจฟูนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้อย่างน้อยมันก็จะมีข่าวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีนะฮะยินดีปรีดาเป็นเป็นพิเศษนะฮะก็โอเคนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับในช่วงนี้นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็คือ มันมีดวงนะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จริงๆคนเกิดในวันอาทิตย์นะฮะเป็นเดอะแบกแบกนู่นแบกนี่แบกภาระหลายๆอย่างนะฮะแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าโอเคนะในช่วงนี้ปัญหาครอบครัวเขาเข้ามาให้เราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาโฟกัสเรื่องครอบครัวนิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็คอยสังเกตนะฮะอะไรที่หรือใครที่ มีปัญหาเราจะได้ช่วยเหลือให้ทันเวลานะโอเคครับลุยสู้ต่อมันดีในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับสี่หกสามเก้าเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเจ็ดนะฮะแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีสีขาวชมพูฟ้าเหลืองแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำวันที่ดีฮะมีวัน พุธแล้วก็พฤหัสครับวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับรวมถึงเรื่องของ ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้นะฮะ Clear and Clean ห้องนอนนะครับแล้วก็ สุดท้ายครับในช่วงนี้ฮะถ้ามีอะไรที่คิดหรือเครียดหรือกังวลนะฮะอยู่ๆมันจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณทันเวลาเสมอมันมีความเฮงแปลกๆนะสังเกตนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องรอให้เราจนตรอกก่อนแล้วอยู่ๆทางแก้ทางออกเจอมานะครับโอเคครับลุยสู้ต่อครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ